โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำวิธีการเพิ่มเสียงในไฟล์วีดีโอนะครับ โดยที่คุณภาพของไฟล์วีดีโอเนี่ยมันจะไม่ลดลงเลยอ่าผมพอดีผมมาเจอเว็บไซต์นี้นะครับ เขาบอกนะเขาบอกวิธีการเอาไว้เขาเนี่ยครับวิธีการเขาก็บอกว่าใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า ffmpeg ตัวนี้นะครับ นี่เพราะนั้นผมต้องไปโหลดโปรแกรมตัวนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้มันทำงานในใน DOS mode นะครับ ก็คือเป็นเป็น text mode ที่เขาที่ต้องเข้าไปพิมพ์คำสั่งเอาเองนะครับ เมื่อโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็ใส่คำสั่งนี้เข้าไปเลยครับตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเพิ่มระดับเสียงขึ้นไปอีก สิบ เดซิเบลนะครับ ถ้าอยากลดเสียงนะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้นะครับ ลบ ลบแล้วก็จำนวนเดซิเบลที่ต้องการให้มันลดเสียงลงนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ ffmpeg ตัวนี้ อ่า นะครับ เจอแล้วนะครับ ก็มาที่ลิงก์นี้ก็ได้ครับ ดาวน์โหลด ffmpeg นะครับ อ่า นะครับ มันจะมีเวอร์ชันบน Linux นะครับ นี่ ถ้าเป็นจุด tar ตัวนี้มันจะเป็นบน Linux นะครับ ของเราเป็นบน Windows นะครับ Windows ก็คงเป็นตัวนี้นะครับ Windows Package ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปตัวนี้นะครับ กดที่ตัวนี้ Windows Build ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เลือกว่าจะเอาแบบ หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตนะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่า Windows เราเป็นเวอร์ชันไหนก็เลือก สามสิบสอง บิตไปก่อนนะครับ ของผมรู้นะครับ ผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็เลือกเป็น หกสิบสี่ บิต แล้วก็ดาวน์โหลดเลย โอเค ก็ start ทั้งหมดไหน สี่สิบห้า เมกนะครับ โอเคนะครับ มันมาโผล่ที่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็แตกไฟล์มันออกมานะครับ แตกไฟล์ ก็ใช้โปรแกรม เซเว่น zip ก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับ แตกไฟล์มันออกมา จึ๊บ extract ออกมานะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์มันออกมาโฟลเดอร์ใหม่ ตัวตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ พอเราเข้าไปในโฟลเดอร์เนี่ยจะเจออย่างนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ bin นะครับ bin ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีโปรแกรมอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ซึ่งเราจะใช้โปรแกรมตัวที่ ตัวที่เขียนว่าตัวนี้ ffmpeg ตัวนี้นะครับ ครับ ก็คือ ก็คือตัวนี้ใช้ตัวนี้นะครับ ในการเพิ่มเสียงในไฟล์วิดีโอให้ดังขึ้นนะ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เราไปที่ DOS Mode ก่อนนะครับ วิธีการไปที่ DOS Mode นะครับ ก็ไปที่รูปแว่นขยายตัวนี้ครับครับ ถ้าใครเป็น Windows สิบ นะครับ ก็มาที่แว่นขยายตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ ก็คือเป็น Command Prompt นะครับ ถ้าใครเป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็ไปที่ Start Menu แล้วก็พิมพ์เข้าไปในช่อง Run นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Command Prompt ตัวนี้นะครับ คลิกไปเลย อ่า โอเค มันก็จะเป็นหน้าจอดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับให้เราให้เราเข้าไปในในห้องนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะ copy path มันมานะครับ ตัวนี้ copy ที่อยู่ที่เก็บไฟล์ตัว ffmpeg จุด exe ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์ cd เว้นวรรคนะครับ cd ก็คือเป็นการ change directory นะครับ เปลี่ยนเข้าไปที่ที่ที่อยู่ของไฟล์ ffmpeg นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ วางไอ้ที่เรา copy ไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ enter อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในนี่ครับ ในที่อยู่เดียวกันกับเจ้าตัวบนตัวนี้แหละนะครับนะครับ ที่อยู่เดียวกันอ่าโอเคครับ ผม copy ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไฟล์ชื่อนี้ สองห้าหกศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งสาม b จุด flv นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองกดเล่นดูก็ได้ play ปึ๊บนะครับครับ อันนี้เป็นคุณภาพของมันนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับว่า level
เป็นราตรีที่ดีที่สุด ที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกัน เพื่อบำเพ็ญบารมีสร้างความดี
โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นระดับเสียงณตอนนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเร่งให้เสียงดังขึ้นนะครับ วิธีการนะครับก็ไปที่ไอ้หน้าดำๆตัวนี้นะครับ นี่หน้าดำๆนี้นะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้เลยนะครับ copy ไอ้ตัวคำสั่งพวกนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้มาก่อนนี่นะครับ ผมจะเร่งเสียงขึ้นไปอีก สิบ เดซิเบลตามนี้เลยนะครับ ก็ copy copy คำสั่งนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับอ่าโอเคโผล่มาแล้วครับ ทีนี้พอคลิกปุ๊บมันมันทำงานเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ช่างมันนะครับ ผมกดลูกศรขึ้นนะครับ ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดลูกศรขึ้นทีหนึ่งครับ มันก็จะเป็นการย้อนคำสั่งที่เราเคยเคยทำมานะครับ โอเค มันคือคำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผม ทีนี้สิ่งที่ผมต้องเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับ input file ตัวนี้ตัวตัวนี้นะครับ สองห้าหกศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งสาม b จุด flv นะครับ ส่วน output file นะครับ ก็ใส่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวผมขอ copy ชื่อไฟล์นี้มาก่อน copy นะครับ โอเค แล้วกลับไปที่หน้าหน้าดำๆนี้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ input file ตัวนี้นะครับ จึ๊บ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 แล้วก็คลิกขวานะครับ โอเค มันก็จะวางเป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครถนัดก็ทำเป็นบน Notepad ก่อนก็ได้นะครับ เออทำทำบน Notepad ก็ได้ครับ แล้วค่อย Copy มาวาง เออ วิธีนั้นน่าจะง่ายกว่านะนะครับ ก็ถ้าทำบน Notepad ก็ทำงี้นะ เปิด Notepad ขึ้นมาก่อน อ่า โอเคนะครับ เปิด Notepad อย่างนี้ขึ้นมานะครับทำทำทำแบบนี้ก็ได้ครับ น่าน่าจะง่ายกว่า อ่า โอเค อันนี้ก็เลิกไปก่อนก็ได้ เพราะว่านี้มันอาจจะพิมพ์อะไรมันยากหน่อยครับ Copy วางเลยดีกว่านะครับ ก็ Copy คำสั่งนี้มาก่อนนะครับคำสั่งนี้มาก่อน Copy แล้วก็วางใส่ใน Notepad นะครับ โอเคนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับ input file ตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นตัวนี้ จึ๊บ copy นะครับ ก็มาแทนตัว input file ตัวนี้ โอเคนะครับ แล้วส่วนตัวนี้ output file นะครับ จึ๊บจะเป็น ให้เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันมันจะทับชื่อเดิมนะครับ หรือว่าถ้าไม่เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ต้องเปลี่ยนนามสกุล อาจจะเป็นขีดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับสมมติทำผมทำอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่า เปลี่ยนนามสกุลด้วยก็ได้ เอ็ม พี โฟร์ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอขอทำแบบนี้แล้วกันเนาะ copy นะครับ แล้วก็ ไอ้หน้าดำนะหน้านี้นะครับ แล้วก็ ครับเราก็คลิกขวาแล้ว copy เลยนะครับ แล้วก็ คลิกขวาโอเค มันก็จะวาง วางคำสั่งให้เราเลยนะครับตัวนี้แล้วกด enter ตึ๊บโอเคครับ ตอนนี้มันกำลังที่จะ เพิ่มระดับเสียงให้กับไฟล์วิดีโอของเราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็รอมันทำจนจนกว่าจะเสร็จนะครับ ซึ่งขนาดที่ผมทดลองทำมาแล้วเนี่ย คือไซส์ของไฟล์เนี่ยขนาดแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ คุณภาพนี่เท่าเท่าเดิมทุกอย่างนะครับ คุณภาพไม่เพี้ยนนะ ซึ่งถ้าเกิดเราเราไปใช้โปรแกรมอื่นที่ผมเคยทำพวกแปลงไฟล์พวกนี้นะครับ คุณภาพมันจะ drop ลงนะฮะ ผมลองทำมัน drop ลงมันลดลงนะครับ แต่ก็อาจจะมีโปรแกรมอื่นก็ได้ที่มันทำแล้วมันคุณภาพไม่ drop ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าโปรแกรมนั้นมันคือโปรแกรมอะไรนะครับ พอดีมาเจอไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันบอกเอาไว้วิธีการเพิ่มเสียงโดยที่ ไม่ไม่ไม่ต้อง encode วิดีโอใหม่ เพราะนั้นคุณภาพมันก็จะได้เท่าเดิมเดะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเสียงมันจะดังขึ้น โอเค เดี๋ยวรอนะครับ รอมัน run ไปจนเสร็จนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามาดูในห้องเนี้ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาไฟล์หนึ่ง อันนี้คือคำสั่งที่ผมสั่งเมื่อกี้นะครับ นี่ครับไฟล์ชื่อนี้นะครับ ก็คือตรงกับไฟล์ไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เมกนะครับ ขอลอง refresh ดูหน่อย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมกนะครับ ก็รอจนตัวเนี้ยนะครับ ขนาดไซส์มันประมาณ หกร้อย ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะเพิ่มมากขึ้น นิดนึงนะครับ อ้าว เสร็จแล้วนี่ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับนี่ฮะอ่า นี่ครับ ที่ผมบอกไว้ว่าขนาดของไฟล์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนิดเดียวเนี่ยฮะนี่ฮะ อันนี้คือไฟล์ที่เราได้ เพิ่มความดังเสียงขึ้นไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูก็ได้ทำไงเอ่ย play นะ ไม่รู้จะเทียบกันยังไงนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าคุณภาพไฟล์มันจะคงเดิมเลยนะครับ คงเดิมทุกอย่าง
ให้เป็น ในราตรีค่ำคืนนี้
ลอง
เป็นราตรีที่ดีที่สุด ที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกัน เพื่อบำเพ็ญบารมี
โอเคครับ อันนี้ต้นฉบับนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ ไฟล์นี้คือถูกเร่งเสียงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมจะใช้โปรแกรมเดียวกันนะ มันจะได้ไม่ จะได้เห็นว่ามันดังขึ้นหรือเปล่า ปึ๊บ
การให้ความรู้ก็เป็น เป็นราตรีที่ดีที่สุด ที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกัน เพื่อบำเพ็ญบารมีสร้างความ
เนี่ยครับ นะฮะ เท่าที่ฟังดูก็คือเสียงดังขึ้นชัดเจนอยู่นะครับ ทีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมหามานานแล้วล่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะต้องใช้โปรแกรมอะไรยังไง พอดีไปเจอในเว็บมาเขาบอกมาอย่างนี้ก็โอเคเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเร่งหรือลดเสียงเนี่ยนะฮะ ลดเสียงก็ พิมพ์ลบห้าเดซิเบลเข้าไปเท่านี้นะครับ ก็คือทำวิธีตามตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ โอเค วิธีก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เท่านี้แหละฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ